น้ำหวานเซอร์ไพรส์ควงกวาง เอ บีนอร์มอล ฉลองวันเกิดสุดหวานค่ะ เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดครบรอบ สี่สิบ ปีของกวางสิริสินโชติวิจิตรหรือว่ากวาง เอ บีนอร์มอล ไปได้ไม่นานนะคะ งานนี้ภรรยาสาวน้ำหวานพิมราเจริญภักดี หรือว่าน้ำหวานซาซ่า นักร้องพิธีกรสาวคนเก่งจากรายการ The Lady ผู้หญิงแถวหน้า ไม่พลาดที่จะเซอร์ไพรส์วันสำคัญของสามีหนุ่ม ด้วยการควงสามีกวาง เอ บีนอร์มอล ไปฉลองวันเกิดที่โมโนเซอิค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่นระดับพรีเมียมสไตล์โอมากาเสะชนิดที่หวานชื่นฉ่ำไปทั้งร้านเลยทีเดียว งานนี้นอกจากจะควงกันหวานนอกจอแล้วนะคะ น้ำหวานกับกวางก็แย้มว่ากำลังจะมีผลงานการแสดงเร็วๆนี้อีกด้วย ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการและแฟนเข้ามาร่วมอวยพรหนุ่มกวางกันอย่างล้นหลามค่ะ